ญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาวหูข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถานอ้ายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญา เฮาจบตอนนกเข้าพาขวัญ อ้ายกลืนน้ำตา เข้ามาเป็นแขกช่วยงาน สร้อยที่เตรียมมัน ห่อมาเป็นของขวัญแทนใจ มาหากบอกกล้าใส่เก็บไว้ให้ลูกเดือ ลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนภายก่อนลาใจ ไปชั่วชีวิต สร้อย ทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมันครับผมแต่จัดให้เด้อมอบเป็นของขวัญ ครับผมช่วยงานแล้วให้สินี้ กระเป๋า หนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้ อ้ายบ่มี น้องยืนส่งทาง เดี๋ยวจัดให้เด้อครับพี่สาววันนี้เดี๋ยวสนุกสนานกันด้านหน้าเวทีครับวันนี้ออกมามวนมาเตยน้ำกันเด้อพี่น้อง อโยกซับซ้อ สร้อย ทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน บ่เป็นของขวัญช่วยงานแล้วให้สินี้ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับมาสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้อ้ายบ่มี น้องยืนส่งทาง ของมันเป็นของขวัญก็สิ่งจากพี่สอนสินชัยด้วยละกันนะครับขอบคุณแดนเซอร์รีวิวประกอบเพลงด้านหน้าด้วยเดี๋ยวสักครู่ได้สนุกสนานกันนะครับวันนี้ทุกรูปแบบทุกสไตล์ของพวกเรานะครับกับทีมงานพรมิวสิกโคราชในช่วงนี้ด้วยสวดๆในจักบาทนะครับขอบคุณเสียงปรบมือจากมหาเศรษฐีด้านหน้า